เครื่องของคันนี้นะคะเป็นเครื่อง JO7C 175 แรงม้านะคะ5สูบปั๊มสายเครื่องธรรมดา เป็นคัสซีนอกเล่มทะเบียนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สีคันนี้สวยมากนะคะเป็นสีฟ้ามุกโทนอมเขียวค่ะ ชุดแต่งก็จัดให้ตามภาพเนาะจะเป็นราวไฟ2ชั้นนะคะขากระจกจอจานชุบโครเมียมนะคะแล้วก็ฟิล์มดำแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์สวยๆให้แบบนี้เลย ข้างบนหลังคาก็จะเป็นราวไฟ2ชั้นนะคะติดเป็นฟิล์มดำแปลงหน้าสวยๆเล่มทะเบียนออกพร้อมรับกลับได้เลยนะคะ ฤกษ์ดีวันดีของลูกค้าแล้วก็วันดีของทางอู่ด้วยนะคะลูกค้าเดินทางมาดูรถและชอบถูกใจในคันนี้พร้อมรับกลับไปใช้งานนะคะ พามาดูสเปคของคันนี้อีกรอบนึงค่ะเราได้รีวิวไปให้ได้ชมกันแล้วนะคะสเปคกระบะของคันนี้เป็นสเปคทั่วไปของทางอู่ความยาวนะคะอยู่ที่3เมตร60 เซนค่ะเสาสูง80ระแนงเป็นระแนง2ตัวนะคะ ฝาข้างความทึบคันนี้อยู่ที่50 เซนนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นหัวเมก้าหัวตอนเดียวไม่มีที่นอนนะคะสีตัวรถสวยมากสีฟ้ามุกโทนอมเขียวนะคะคันนี้ ดูลายกัน ลายจัดเข้าเซตประมาณนี้เลยนะคะไปดูภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะรับกลับไปใช้งานนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มตะเข็บสีครีมให้นะคะ สีสวยแบบนี้อันนี้ก็คือเป็นลายไม้ให้ VIP รองเท้านะคะยาวไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะสวยๆท่านใดเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เรานะคะในการไลฟ์สดในวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องธรรมดา JOJC หัวเมกานะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้เป็นเบาะน้ำตาลเข้มตะเข็บเหลืองค่ะลูกค้า นมพวงมาลัยก็จะเป็นดำตะเข็บแดงหนังแก้วเนาะ เดี๋ยวดูงานช่วงล่างกันบ้างยางนะคะลงแว็กให้เรียบร้อยเป็นยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะจะเป็นยาง825ขอบ16กระทะมีคิ้วนะคะเป็นลายดอกสร้อยนะคะ ครอบน็อตกระทะนะคะเป็นโครเมียมแฟนซีสีน้ำเงินนะคะคล้ายๆตัวรถเลย ดูแบตก็ใส่พร้อมเรียบร้อยค่ะเป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกนะคะ ทำที่ล็อกเรียบร้อยนะคะรองดักน้ำมันใส่เพิ่มเติมให้นะคะตัวถังน้ำมันนะคะถังตัวนี้เป็นถังลูกร้อยกันราวนะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยกันราวสแตนเลสตัวยูนะคะตัวแข็งตัวหนาเลยนะคะ เดี๋ยวตัวช่วงล่างกันนะคะแหนบคันนี้ทางอู่ก็เสริมให้เพิ่มเติมพร้อมใช้งานแล้วนะคะ รวมกันอยู่ที่7ตัวข้างล่าง3ข้างล่าง4เนาะข้างบน3ตัวค่ะลูกค้าของเหลวช่วงล่างอย่างเช่นน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายอย่างเงี้ยค่ะเราถ่ายเติมให้เรียบร้อยนะคะตอนเรื่องช่วงล้อเข้าทุกๆคันนะคะ ลูกค้าไปบรรทุกดินหนักนะคะให้ขันตัวสแลกกอดแหนบทั้ง4ข้างนะคะเข้าอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนานะคะอีกข้างๆรอบๆคันกันนะคะย้ำตรงนี้แหละค่ะลูกค้าตัวขันสแลกสี่ข้างเข้าอีกรอบหนึ่งนะคะตัวนี้ แผ่นสะท้อนแสงนะคะเราติดให้ลูกค้าเวลาไปโอนที่ขนส่งลูกค้าก็จะได้ไม่ได้เสียเพิ่มในส่วนตรงนี้นะคะคันนี้เป็นฟ้ามุกนะคะแถบกลางฝาข้างก็จะเล่นลายให้ด้วยเห็นตัวมุกไหมคะวิ่งวับเลยนะคะลูกค้า สวยๆวิ่งวับเลยค่ะตัวมุกนะคะ ลายแถบกลางฝาข้างก็จะเป็นขาวชมพูเขียวดำนะคะ เล่นลายประมาณนี้สำหรับรถคันนี้เนาะ ข้างหลังเป็นสไปเดอร์แมนสายฟ้านะคะ สวยงามลงตัวอีกคันหนึ่งนะคะ ทักทายสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะท่านไหนสนใจรุ่นไหนโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ 0813619239 นะคะ 0892778549 นะคะยินดีต้อนรับยินดีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันเยอะๆเนาะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันของคันนี้กันค่ะเตรียมพร้อมแล้ววันนี้วันดีลูกค้า วันดีของทางอู่ด้วยลูกค้าชอบถูกใจในผลงานคันนี้รับกลับพร้อมไปไว้ใช้งานนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายเพชรแบบนี้นะคะบังฝุ่นเป็นบังฝุ่นหลังเต็มผืนให้นะคะ ตันท้ายเป็นเพลาใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่เลยนะคะ ทำตัวเป็นสีรถแบบนี้นะคะ ส่งฝาท้ายนะคะ ใหญ่คงทนนะคะจะใช้เป็นเหล็กหน้าสีทุกคันเลยค่ะลูกค้า ใหญ่ๆนะคะแข็งแรงทนทานนะคะเป็นเชื่อมเต็มทุกคันเลย บังฝุ่นหลังเต็มผืนให้นะคะ สวัสดีทักทายนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่เห็นมีคอมเมนต์ขึ้นเลยนะคะเครื่องตอนนี้อาจจะเน็ตไม่ค่อยดีนะท่านไหนเข้ามาแล้วทางอู่ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งงานเดินท่อค่ะฝั่งนี้นะคะถังลมของเมก้าคันนี้จะเป็นมีเนียมนะคะระบบลมระบบเบรกก็จะเป็นทิฟฟี่นะคะ สวยๆแบบนี้รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะส่วนการเดินท่อนะคะคันนี้ก็จะเป็นท่อพักฮะ ม้ามปูนะคะตรงกลางให้ลูกค้าแล้วก็เดินต่อออกมาข้างหลังล้อหลังเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว1ลูก8นิ้วนะคะออกหลังล้อหลังให้นะคะ ก็จะลั่นๆนิดนึงนะคะเวลาวิ่งนะคะเสียงนุ่มนวลดีนะคะสำหรับท่อตัวนี้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังเอาฤกษ์เอาชัยนะคะเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกัน เบาะสีสวยเลยนะคะ น้ำตาลเข้มตะเข็บสีครีมค่ะ สวยแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นธงชาติเต็มผืนเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สนใจรุ่นไหนแวะมาดูกันได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะ มีมากมายหลายคันหลายรุ่นนะคะ ให้ลูกค้าได้จับจองไปไว้ใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมกาหัวตอนเดียว เครื่อง Jo7C นะคะ พร้อมแล้วนะคะที่จะเดินทางรับกลับไปไว้ใช้งานที่จังหวัดลูกค้านะคะ คันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอกู่แก้วนะคะ จังหวัดอุดรธานีมากๆค่ะ ที่ชอบและก็ถูกใจในผลงานรถคันนี้จากทางอู่มารับกลับไปไว้ใช้งานพร้อมเลยในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะ ไปทำงานในกิจการวิ่งดิน วิ่งข้าววิ่งมัน วิ่งอะไรต่างๆ ก็ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้ามาหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนเงินขนทองขนโชคลาภวาสนาเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ เผื่อได้เห็นผลงานในคันนี้นะคะโซนทางนั้นอยากรับแบบคันนี้หรือรุ่นอื่นๆไปไว้ใช้งาน ก็แวะมาจับจองรอรับกลับไปใช้งานกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวยๆแบบนี้มีอีกมากมายค่ะ อย่างเช่นคันนี้เมกา 74 พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินทางไปจังหวัดลูกค้านะคะ วันนี้เรามาไลฟ์ให้ได้ดูคันนี้กันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็กำลังเอาฤกษ์เอาชัยรับขวัญรถของคันนี้ เตรียมขับกลับไปใช้งานนะคะ วันนี้มาถึงตั้งแต่เช้าลูกค้าแจ้งมาว่าออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะคะ ออกมานะคะ เปิดประตูพอดีเจอลูกค้ามาถึงอู่พอดีนะคะสำหรับคันนี้ เปิดรั้วประตูบ้านพอดีเลย ลูกค้าก็แวะเข้ามาแล้วก็ มาดูรถนะคะ มีมากมายหลายรุ่นแต่ชอบถูกใจในคันนี้ พร้อมรับกลับไปใช้งานนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ลูกค้าที่มาในวันนี้นะคะ วันนี้ก็พามาดูสุดสวยสุดหล่อของเราอีกคันนี้คันหนึ่งแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์หล่อๆพร้อมรับกลับไปใช้งานกันนะ ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูทีละคันนะคะ ในไลฟ์หน้าก็แล้วกันเนาะมีมากมายหลายคันหลายรุ่นเลยที่ทำขึ้นเสร็จใหม่ยังว่างยังโสดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพร้อมใช้งานหรือว่าเป็นหัวลากคาซีลูกค้ามองหารุ่นไหนนะคะ ยินดี แนะนำยินดีทำให้ลูกค้าทุกๆคันนะคะ ถึงว่าไม่มีรถเราก็จะคัดสรรแต่สิ่งดีๆ รถสวยๆมาให้ลูกค้าได้จับจองไปใช้งานเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ